น้ำขิงทำอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ไม่มีวะทิชชู่ม้วนเรามีอยู่ปะ
อืมมันเทียนไง
ต้องกลิ่นรึบแน่เลย
ขิงว่าเราเอาสเปรย์เนี่ยไปฉี่ไม่ได้เหรอ
เป็นอะไรนะ
ข้างบนน่ะ ไอ
ไม่ได้เราต้องการให้มันดูดกลิ่นไง
ขิงทำอะไรเนี่ย
ให้มันดูดกลิ่นกาว
กิน กินป๊อกก่อน
กินป๊อปคอร์นใครทำให้เนี่ย
มา
ทำมา
มาป๊าป๊าทำให้
เอามามากับป๊าป๊าทำไมไหนลูกอร่อยไหมล่ะกินให้มามาดูซิไหนเราเอาครับกินได้ทำไงหันหน้ามาด้วย อร่อยทำไง อย่างไงอย่างแหงนคอ เวลากินอะไรอ่ะพี่โนตเบา
ไปกินมีด
มาดูหน้าพี่โนตดิหน้าพี่โนตก็อ้วนจ้ะขิง ดูสองคนเขา
ขอกินมั่ง
ล้างมือหรือยังไปข้างนอกมา
นั่งแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวไม่อยู่ให้ไม่เป็นไร